คุณผู้ชมครับ ไปดูเรื่องร้อนๆสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชากันบ้างดีกว่าเมื่อวานเนี่ยตอนช่วงเย็นๆค่ำๆเนี่ยเริ่มคลี่คลายแล้วนะครับหลังจากที่มันเขม็งเกลียวแล้วตึงเครียดกันมา 3-4 วันภาพนี้คือการจับมือกันของผู้บัญชาการกองกำลังทหารทั้งสองฝั่งภาพนี้เลยคุณผู้ชมแล้วก็เป็นการพูดคุยยอมที่จะคลี่คลายสถานการณ์โดยมีข้อมูลนะฮะว่า ฝั่งกัมพูชายอมกลบคูเลตก็คือ สนามเพาะที่มันขุดกันเอาไว้เนี่ยบริเวณแนวชายแดนซึ่งอยู่ในฝั่งไทย ก่อนหน้านี้เป็นร่องเป็นคูเลยล่าสุดคือกลบแล้วเรียบร้อยเป็นภาพตอนที่กลบ คืนสภาพธรรมชาติเหมือนเดิม นี่ฮะเมื่อก่อนนะ
เป็นร่อง
ก่อนกลบพอกลบเสร็จปั๊บเรียบเนียนกริบเลยแล้วมีการประกาศแล้วก็เผยข้อตกลงหลักๆเลย4ข้อคุณผู้ชม4ข้อที่ตกลงกันได้เนี่ยนะครับแล้วบอกว่าสรุปแล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นฝั่งกัมพูชาเองจะมีการถอนกำลังทหารกลับไปยังจุดก่อนหน้านี้ ที่เคย ประจำการอยู่เดิม หลังแนวต้นพระยาสัตบรรณซึ่งมันเป็นจุดที่นี่ตอนที่คูเลต
กลบแล้ว
กลบแล้วเรียบร้อย กัมพูชาจะถอนกำลังกลับไป ตรงประจำจุดที่เคยประจำอยู่ตอนปี 2567 ตามแนวต้นพระยาสัตบรรณลึกเข้าไปในเขตแดนของกัมพูชา 2 คือกลบคูเลต 3 คือใช้กลไกคณะกรรมการชายแดนระดับท้องถิ่นหรือ RBC เป็นช่องทางในการพูดคุย และ ที่จะมีก่อนเลยคือวันเสาร์ที่ 14 มิถุนายนนี้จะมีการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือ Joint Border Committee
JBC
วันที่ 14 มิถุนายน JBC เนี่ยนะฮะที่จะมีการหยิบยกเอาปัญหาเรื่องข้อพิพาทนี้ขึ้นมาพูดคุยก็ถือว่าสถานการณ์คลี่คลายนะฮะคุณผู้ชมแต่ประเด็นที่มันน่าสนใจไปกว่านั้น หลังจากที่ทุกอย่างเหมือนจะจบลงการโพสต์ข้อความของสมเด็จฮุนเซน ผู้นำของกัมพูชาซึ่งตอนนี้เป็นประธานองคมนตรีและประธานวุฒิสภาของกัมพูชาโพสต์ข้อความเอาไว้ บอกว่าการปรับกำลังทหารไม่ใช่การถอนทหาร เขายังยืนยันว่ากัมพูชายังคงอยู่ในดินแดนของตัวเองไม่ได้มีการถอนกำลังทหารออกไป แต่เป็นเพราะกัมพูชาไม่ต้องการสงครามต้องการเกิดสันติภาพกับไทยเลยนำไปสู่การเจรจาระดับรัฐบาลผู้บัญชาการทหารและการปรับกำลังพลย้ำว่าไม่ใช่การถอนกำลังทหารออกจากดินแดนของกัมพูชาอันนี้สมเด็จฮุนเซนแกพูดเอาไว้แบบนี้แล้วก็ยืนยันบอกว่าจะมีการเดินหน้านำพื้นที่พิพาท4แห่ง3ปราสาท1ช่องบก ขึ้นข้อมูลได้เลยตามผังนะครับปราสาทตาเมืองทมปราสาทตาเมืองโต๊ดปราสาทตาควายแล้วก็ช่องบก ยกเข้าไปฟ้องศาลโลก ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศนี่คือการโพสต์ข้อความล่าสุดของสมเด็จฮุนเซน
อืม
แต่ถามว่าสถานการณ์ชายแดนเป็นยังไงบ้างที่บริเวณด่านช่องสงำที่ศรีสะเกษล่าสุดเช้าวันนี้นะฮะ
ค่ะ
มีภาพตอนทหารไปเปิดล็อกกุญแจด่านเพื่อเปิดรั้วนั่นเป็นสัญญาณในทางที่ดีไม่ว่าโซเชียลหรือไม่ว่าผู้นำของกัมพูชาจะโพสต์ว่ายังไงแต่บริเวณพื้นที่ชายแดนนี่ฮะดูบรรยากาศตรงนี้ แล้วก็เนี่ยฮะเป็นการเปิดแล้วเรียบร้อยนะครับซึ่งเขาบอกว่าทางกัมพูชาเองชาวบ้านเนี่ยก็เอาข้าวของที่มันตกค้างซึ่งจะเกิดจากการปิดด่านมา2วันเนี่ยคือมารอกันตั้งแต่7
อืม ค่ะ
โมงเช้าเลย
ที่อันนี้คือศรีสะเกษตรงช่องจอม
ศรีสะเกษ
ตรงช่องสงำตรงช่องจอมจังหวัดสุรินทร์อันนี้คนเยอะเลยค่ะเพราะว่าปัญหาก็คือฝั่งเราเปิดด่าน8 โมงแต่ว่าฝั่งกัมพูชาเปิด9 โมง
ครับ
มันเหลื่อมกัน1 ชั่วโมงคนก็เลยไปรออยู่ตรงนั้นจำนวนมากทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยไปดูโอ้โหรถมาถึงตรงนี้เลย
โอ้โห
ผู้สื่อข่าวก็เลยไปตรวจสอบดูนะคะคนเยอะจริงๆทั้งรถขนของรถยนต์ส่วนบุคคลทีนี้พอทางฝั่งนี้เปิดประตูแล้วหมายถึงฝั่งเราอะนะมีคนมาเตรียมจะผ่านไปฝั่งนู้นแล้วแต่ฝั่งนู้นเขายังไม่เปิดมันล้ำกันอยู่1 ชั่วโมงทางทหารไทยก็เลยเข้าไปเจรจาค่ะบอกว่าเนี่ยมีคนป่วยนะขาหักคนท้องแก่ก็มีนักเรียนจะข้ามไปข้ามมาเพื่อสอบเนี่ยมันก็ติดปัญหา มีภาพบรรยากาศที่ทหารไทยกับทหารกัมพูชาพูดคุยกันค่ะ
เออรอทางบุญก่อน อ๋อ เด็กนักเรียนจะไปสอบ นักเรียนจะไปสอบ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตามนี้ รอไปสอบกัน
ทางฝั่งกัมพูชาบอกว่าเดี๋ยวต้องรอคำสั่งจากทางผู้บังคับบัญชาอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็คุยกันไปอยู่กันมาแป๊บหนึ่งมันก็จะใกล้9 โมงพอดีก็เลยเปิดประตูสองฝั่งก็เลยสามารถข้ามไปข้ามมาได้ตามเวลาที่ด่านเปิดค่ะ
ก็เป็นอีกความคืบหน้าในการพูดคุยกันเพราะสุดท้ายแล้วการเจรจาการพูดคุยอย่างสันติวิธีมันเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกปัญหาเลย
ค่ะ
ครับ